ได้ครับ
เฮ้ยน้องตัวนี้พี่ใส่ได้ไหม
ก็ถ้าพี่ใส่ผมก็ใส่อ่ะ
อ๋อเฮ้ยหาเรื่องเหรอ
ปกติพี่ขายของอ่ะ
ไม่พี่หมายถึงไซส์อ่ะ
จะวัดปะล่ะ
เฮ้ยพี่ก็คุยดีๆถามดีๆนะ
ผมก็ขายของดีๆพี่ทำไมอ่ะ
เออเออไอ้เติ้ลเติ้ลเติ้ลเดี๋ยว
ลองได้พี่
ไอ้เติ้ลไอ้เติ้ลเดี๋ยว
ลองได้
ไอ้เติ้ลไอ้เติ้ลเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้ครูด้วยนะ
เฮ้ยน้องชาย
สวัสดีครับพี่ชาย
พนักงานใหม่ใช่ไหมเนี่ย
ใช่ครับพี่ชาย
มาเรา
ครับผมผม
โอ้โหยืนยึกยักยัก
เพิ่งเพิ่งเคยพี่ผมงานแรกเลยครับผมไม่เคยทำงานมาก่อนเลย
มาสมัครฝึกงาน
ใช่ครับผมไป
<laughs> ชื่ออะไรครับ
<laughs> ชื่อเติ้ลครับ
เติ้ล
ครับพี่
อ่ะรู้ยังพี่ชื่ออะไร
พี่นิกกี้ครับ
อ่าใช่
ครับ
พี่เป็นพี่เลี้ยงน้องเติ้ลนะครับ
ครับผม
ถ้าเกิดน้องเติ้ลอยากรู้อะไรอยากถามอะไรถามพี่นิกกี้ได้
ได้ครับพี่ชาย
โอเคไหมครับ
โอเคครับครับผมต้องเริ่มยังไงครับพี่ <laughs> เหวอเหวอเหวออะไรครับพี่
มึงเหวอปะวะ ยุกยิกยุกยิกมึงเป็นพนักงานยุกยิกยุกยิก
ไม่ไม่ได้เหวอผมไม่รู้จะต้องทำไงครับพี่
อยากรู้อะไรก็ถามเขาถามลูกค้าอยากใส่ไหมอยากลองไหมลองได้นะครับวัดได้นะครับ
ครับ ครับพี่ถาม
ไม่รู้อะไรก็ถาม
ถามเขาได้เลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
แล้วมันมันต้องถามแบบไหนนะพี่
ถามแบบมี feeling อ่ะ
มี feeling feeling ได้ครับพี่ถามแบบมี
อ่า
feeling นะ อันนี้คือมันเป็นหลักการเลยใช่ไหมครับพี่
เป็นหลักการเราอยากให้ลูกค้าซื้อของเราเนี่ยเราต้องมี
โอเคครับ
feeling
ได้ครับได้
ในการถามเข้าใจเปล่า
อ่ามันมั่นใจมั่นใจ
เออมั่นใจน้อง
feeling ครับ
ฝากร้านนะ
ครับพี่
เดี๋ยวมาแป๊บนึง
ได้ครับพี่นิกกี้
โอเคนะ
ครับผมขอบคุณครับพี่ ครับ ต้องมี feeling ถามเขาเลย พูดไปเลยตรงๆเขาอยากได้อะไรปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
เติ้ลน้องรัก
ครับอ้าวพี่นิกกี้ครับ
เป็นไงบ้างลูกค้าเยอะไหมน้อง
ลูกค้าเยอะเลยครับพี่
แสดงว่าแบบนี้ยอดพุ่งแน่ดิ สุดยอด
มันไม่ไม่มีใครซื้อเลยพี่ลูกค้าเยอะแต่ว่าเขาไม่รู้เป็นไรคือสักพักเขาก็โกรธหงุดหงิดแล้วก็เดินออกไปกันเลยอ่ะ
คืออะไรวะลูกค้าเยอะ
ครับ
แต่ไม่มีใครซื้อ
ใช่ครับพี่
ทำไมอ่ะ
ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันครับส่วนมากเขาก็จะชอบหงุดหงิดโกรธแล้วก็เดินกลับออกไปเลยครับ
โกรธด้วยเหรอ
ใช่ครับพี่
เฮ้ย เป็นไปได้ไงเนี่ยลูกค้าเยอะ ขายยังไงวะลองสิ
ได้ครับพี่ ได้ฮะ
เฮ้ยน้องตัวนี้พี่ใส่ได้ไหม
ก็ถ้าพี่ใส่ผมก็ใส่อ่ะ
อ๋อเฮ้ยหาเรื่องเหรอ
ปกติพี่ขายของอ่ะ
ไม่พี่หมายถึงไซส์อ่ะ
จะวัดปะล่ะ
เฮ้ยพี่ก็คุยดีๆถามดีๆนะ
ผมก็ขายของดีๆพี่ทำไมอ่ะ
เออเออไอ้เติ้ลเติ้ลเติ้ลเดี๋ยว
ลองได้พี่
ไอ้เติ้ลไอ้เติ้ลเดี๋ยว
ลองได้
ไอ้เติ้ลไอ้เติ้ลเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน อ้าวพี่พี่ครับโทษพี่พี่ขอโทษครับพี่
จะเอาไหมอ่ะ
ไอ้ไอ้เติ้ลอย่าไม่เอาไอ้เติ้ล มึงขายอย่างนี้เหรอ
เอ้าก็พี่บอกให้ผมมี feeling ผมก็มี feeling แล้วไงครับ
โอ้ยถึงว่าลูกค้าเยอะแต่ไม่มียอดเลยเวน
เอ้าผมทำผิดตรงไหนครับพี่
มี feeling คือ มี feeling ในการขาย
ก็เมื่อกี้ไม่มี feeling ตรงไหนครับมี feeling เต็มที่เลยผมอะ
feeling มึงเยอะไปมึงหาเรื่องเขา
มันต้อง feeling แบบไหนครับพี่
แบบพี่ครับพูดดีๆอ่ะ feeling คือแบบพูดดีๆอ่ะพี่อยากลองใช่ไหมครับ
อ๋อ feeling หวานๆเหรอครับ
หวานหวาน
พูดหวานๆพูดเพราะ
พูดหวานหวาน feeling คือพูดเพราะๆพูดหวานหวาน
ๆอ๋อผม
ไม่ใช่หาเรื่องเขาไอ้เติ้ล
ผมก็นึกว่าให้ feeling แบบพุ่งๆแบบเมื่อกี้ผมขอโทษครับพี่ลูกค้าเข้ามาร้อยสองร้อยคนมีหน้าไม่ซื้อเลย
เขาไม่ต่อยมึงก็บุญเลยบ้า
เฮ้ย เฮ้ย มึงใช่ไหมที่อยากมีเรื่องกับลูกพี่กู
ข้างในพี่
เออใจเย็นพันนา
ผมว่าน่าจะเป็นเรื่องเข้าใจผิดครับพี่ผมขอโทษแทนรุ่นน้องผมด้วยนะครับพอดีรุ่นน้องผมเขาเข้าใจผิดพลาดครับ
นี่ออกตัวแทนน้องว่างั้นเถอะ
ไม่ได้ออกตัวครับพอดีเป็นพี่เลี้ยงน้องเขาครับ
โอ้แมนดีว่ะเฮ้ยพวกเราจัดชุดเล็กๆน้อยๆก่อนอย่าเพิ่งไปชุดใหญ่ให้มันเดี๋ยวมันอิ่มจัดชุดเล็กไปก่อน
เออพี่แป๊บนึงผมขอโอกาสนะครับงานหายากนะครับพี่เดี๋ยวผมคุยกับรุ่นน้องผมแป๊บนึงครับ เติ้ล เติ้ลน้อง <laughs> ไปแล้วครับ
ไปแล้วเนี่ย
ไปแล้วครับเดี๋ยวคนเดียวแล้วครับ
อ่ะ ก็ดีเหมือนกันไม่ต้องมีใครเห็นเหตุการณ์เนาะพันนา จัดชุดเล็กให้เลย
เอางี้ดีกว่าครับพี่อยากได้ตัวไหนพี่บอกนะครับผมลดให้ครับพี่
กูไม่อยากได้รถเว้ย กูอยากได้เลือดมึงอะ
พันนา
กระทืบมัน กระทืบมัน โอ๊ยไอ้เติ้ล ไอ้ พี่ มันมาแล้ว
เอาแม่งเลยพี่
มันมาแล้วพี่
พี่แล้ว
ไอ้เติ้ลมาแล้วพี่
นักเรียนทุกคนต้องแต่งตัวเรียบร้อย และเป็นนักเรียนไม่ควรมาสาย
เหนื่อยเหน็ดยิ่งกว่าหาเห็ดเป็นครูต้องสอนเด็กๆดูแลจบครบเบ็ดเสร็จย่า